วาค่ะ เอ็มโออีวานาโนไม่ใช่
แล้วคนก็นั่งเต็มข้างล่างมีคนนั่งวะ
ยิ่งอ่านยิ่งลำบากไม่ลำบากค่ะ
มีมีอยู่แค่สองโต๊ะ
อันติมาเต อันติมาเต ราคูเนนะคะ ไม่ลำบากค่ะ นาเบ นาเบนะคะ
ตรงไหนมีห้องน้ำอีกอะมีแค่ในนี้เหรอ
ลี ลีเมจาดีนะคะ
อยู่ตรงนั้น
นาเบ นานูนไม่ใช่นะคะ อันติเม
ซี เอฟชุด
อันติมาเต
มา F เลยค่ะ
ราคูเนนะคะไม่ใช่ไม่เชื่อว่าครูอายุสี่สิบค่ะครูอายุสี่สิบจริงนะเรียน
มา F เลยค่ะ
ครูยังเหมือนยี่สิบกว่าๆอยู่เลย ความจริงแล้วครูอาจจะอายุสิบแปดก็ได้นะคะนักเรียน พี่มามูนบอกพี่บัตเตอร์ไลฟ์หน่อยไม่อยากดูไลฟ์ครูแหละ ครูพูดไม่รู้ว่าก็ออกไป
ขายต่อจริงไหมจริง
ออกไปนะคะ
ชุดละห้า ค่า
มิ
อันนี้ห้าหมื่นอันนี้ห้าหมื่น
ซีเค นาเมดูเถอะครับนะ ไม่อยากดูก็ออกไปนะคะครูเหนื่อยบ้างไหมคะครูก็เหนื่อยอยู่ค่ะอันซีนครูสิบแปดค่ะใช่ไหมคะเอ็มอดอีวานะคะ แน่ใจไหมแน่ใจค่ะหนักอันนี้ใครพิมพ์คะ น้ำเพชรใช่ไหมคะครูรู้นะคะครูรู้ว่าเป็นน้ำเพชรนะคะ ไหนสิบแปด ก็สิบแปดบอกสิบแปดผมก็เชื่อน่ารักขนาดนี้ ลี เมจาดี สงสารครู ใช่ค่ะครูน่าสงสารมีคนอ่านชื่อหนูว่ามด ใครอ่านชื่อหนูว่ามดคะ ไม่มีใครอ่านชื่อหนูว่ามดนะคะ จะแท็กกันทำไมคะจริงใจสุดๆไม่เชื่อค่ะ ไม่มีใครจริงใจกับเราสักคนนะคะในไลฟ์นี้เศร้าค่ะชีวิต ไม่เคยเศร้าอะไรขนาดนี้มาก่อนนะคะ เศร้าที่ไม่มีใครจริงใจกับเราสักคนนะคะชีวิตนี้ ครูคนอื่นค่ะเพราะว่านอกใจครูไม่เคยเรียน เห็นไหมใครจะมาอ่านชื่อ ถูกเหมือนครู ไม่มีเขานอกใจไป ไปดีกว่าเพราะไลฟ์นี้ อะไร
จะหลับจริง
มิซีเคนาเมทูสครับ
ใคร พี่เหรอ
ไปเลยค่ะ
ก็ไปหลับสิจ๊ะ
วันหลังไม่ต้องมาเรียนด้วยกันนะคะ หลับไปตื่นมาแล้วตื่นมายังไลฟ์อยู่ชีวิตนี้ดีเท่านี้นะคะพี่ซันนี่ ครูอยู่มากี่ชั่วโมงเลยนะคะ ครูอยู่มาสามสิบแปดล้านชั่วโมงแล้วค่ะเด็กหญิงแสนรู้ ปวดขาได้ไง ใครเข้าขาคะอันนี้คือจริงจังนะคะ ว่าครูครูลืมกุญแจไว้ในห้อง รู้ได้ไง รู้ได้ไงอะเด็กหญิง รู้เลยครับคุณครูนี่แหละเรียกผิดคนแรกบ้าครูไม่เคยเรียกชื่อใครผิดนะคะ นอกจากจะแบบคือคนที่ครูแบบ หมั่นเขี้ยวนะคะครูจะเรียกผิดอะ แต่ครูไม่หมดนะคะแบกครูมาติดกระเป๋านักเรียนไม่หมดหรอกค่ะชีวิตนี้ หนูก็รู้ค่ะครูลืมเอากุญแจออกมาจากห้อง ก็ล็อกห้องแล้วแล้วก็ล็อกห้องแล้ว
ไอเปรมเหรอ
กูลืมกดลงก่อนที่จะคุย ครูลืมแต่ว่าครูก็เข้าห้องให้นะคะนักเรียน เมื่อคืนเกาะขนจมูกครูไปด้วย โอ้โห เป็นยังไงล่ะคะขนจมูกครู ตอนนั้นครูยังไม่ลง ครูกดแล้วค่ะ แต่ครูลืมกดลมค่ะนักเรียน
วาร์ปอะไร
ครูลืมกดลมค่ะตอนนั้น
อ๋อไอ
ครูไม่คิดว่า
อุ้ยพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน
มันจะติดนะคะ ไอสิ่งที่ครูพูดไป ถูกใจจังเลยค่ะ มิซีเคนาเมกูสครับ วางรากฐานวางแต่เป็นตาย
ต้องเป็นคนประเภทไหน
เจ็ด E
เอ อ
M โคดว่า อีโมจิแบบนี้แปลว่าหัวเราะใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรคุยด้วยแล้วอะครู ใช่ ครูก็ไม่มีอะไรคุยกับนักเรียนแล้วค่ะนักเรียน ไม่น่าจะมีใครมีอะไรคุยกับครูแล้วล่ะค่ะใช่ไหม
หัวจะปวด รองเท้าจะขาดอีกแล้ว รองเท้าจะขาดอีกแล้ว
สิ่งที่คุยมาก็น่าจะหมดแล้วนะคะ
ขอ
เราคุยกันมาสามแสนแปดล้านชั่วโมงแล้ว
อยู่หน้าช่องค่ะอย่าพิมพ์ในนี้นะเดี๋ยวโดนแบน
สามแสนแปดล้านชั่วโมงเรื่องที่คุยก็น่าจะหมดแล้วค่ะ
ใส่รองเท้าแป๊บเดี๋ยวจะกลับ
อันคุณเล็กไง
เอ้ยเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแหละ
อันคุณเล็กไม่ได้คุยกับครู ออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยคุณเล็กอะ เชื่อได้เชื่อไหมครูรู้ไหมครูต้องตาย
หึ
ไม่เชื่อค่ะ ดูค่ะดู คุณเล็ก มึงคนอะไรตั้งแต่ไปเลย
อืม
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
นะคะทุกคนเตรียมดอกไม้จันทร์
ซื้อใหม่แล้วอะสิ ก็ควรซื้อใหม่อยู่นะ
ไม่ต้องมาเตรียมดอกไม้จันทร์ดอกไม้จันทร์ไปไกลๆค่ะ แต่ความสวยครูก็ยังไม่หมด เป็นคนที่ ชมแล้วไม่จริงใจมากเลยนะคะ
คือหนูชอบใส่รองเท้าที่มันเพชรวิบวับมากอะ
คุยแล้วตั้งแต่เที่ยงจริงปะเนี่ย
เพชรวิบวับวิบวับเนี่ยคือแบบชอบมาก
คุยแล้วตั้งแต่เที่ยง โหชีวิตสุดยอดเลยนะคะ หนูอยู่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์นหนู
ยังจะหยิบมาให้ด้วย
กำลังจะเริ่มแล้วหนูก็เลือก
อ๋อโชว์ไง
ก็เลิกดูไปสักที
โชว์รองเท้าคู่โปรดอันนี้คือรองเท้าคู่โปรดเลยนะแบบ
แล้วหนูก็ไปตลาดนะคะก็จะ โอ้โห
ใส่มาเรียนทุกวันแบบ
ครูไม่คิดว่าตัวเองเป็นคู่รักอะ
ชอบมากอะ
ข้าวแกงเลย อุ้ยดีมากค่ะเด็กหญิงข้าวแกง บวกคะแนนเพิ่มไป หนึ่งร้อยคะแนนค่ะเด็กหญิงข้าวแกง ผมจริงใจไม่จริงค่ะมีใจดีไม่จริง จะบ้าตายค่ะ